สวัสดีพวกเวนทุกคนด้วยนะยงมาแหววันนี้ยงขอนำเหนอคู่บอลน่าดูใครไม่ดูก็โคตรพลาดอย่าง Albacete กับ Fuenlabrada ที่จะนัดหวดกันในค่ำคืนนี้ มาที่เจ้าบ้านอย่าง Albacete กันก่อนเลยนะผลงานนี่ไม่เข้าตายงแม้แต่นิดเดียวที่ผ่านมากกำศูนย์แต้มซะจนชินยิ่งถ้าเทียบผลงานและฟอร์มการเล่นกับทีมเยือนวันนี้ก็ต้องบอกตามตรงว่าฝ่ายเจ้าบ้าน Albacete ยังเป็นรองทีมเยือนของ Fuenlabrada อยู่หลายชั่วอายุเลยล่ะ มาที่ทีมเยือนอย่าง Fuenlabrada กันบ้างผลงานในก็ธรรมดานะแต่รวมๆนี่ก็ถือว่าทำได้ดีกว่าเจ้าบ้านพอสมควรเลยนะยิ่งถ้าบวกกับขุมกำลังและ skill ของนักเตะเข้าไปอีกฝ่ายทีมเยือน Fuenlabrada นี่แกร่งกว่าและก็จี๊ดกว่าแบบเนี้ยยงว่านะเกมนี้เจ้าบ้านโกทะลุทะลวงแน่ เกมนี้นะยงว่า Fuenlabrada ซ่านอกบ้าน เดี๋ยว อย่าเพิ่งไปคลิปกันนะครับทุกคนวันนี้ยงมีกิจกรรมมาให้ร่วมสนุกนั่นก็คือกิจกรรมทายผลแพ้ชนะและผลสกอร์ระหว่างคู่นี้เลยใครทายถูกนี่ก็รับรางวัลกันไปเลยแปดร้อยแปดสิบแปดบาทยงจัดให้มาร่วมสนุกทายผลกับยงกันเยอะๆนะสนใจนี่ก็ add มาได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยยงแนบไว้ให้แล้วทุกคน สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ แอท เอ็ม เอ็ม แปด แปด เอส เอ นะทุกคนมีแอดข้างหน้าด้วยนะอย่าลืมใส่เดี๋ยวจะมีแอดมินสาวสวยและก็หนุ่มหล่อนี่เขาคอยดูแลทุกท่านนะแอดไปเลย ก็ขออภัยไว้ณ channel YouTube แห่งนี้ด้วยนะถ้าหากว่าคำพูดและวาจาของโยงนั้นได้ไปจาบจ้วงล่วงละเมิดต่อความรู้สึกของทุกๆท่านและก่อนจะปิดคลิปไปนี่โยงขอฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้โยงด้วยเถิด